ผมสุรชัยสอสมัยครับผม
ครับมีชกพิกัด
ร้อยยี่สิบแปดครับ
มาสอบเกินไป
เกินไปจุดห้าครับผม
น้ำหนักนี้คุมมากี่โลครับ
ประมาณสี่โลครับผม
เราซ้อมอยู่ที่
เอ่อบุรีรัมย์ครับ
สอบประสบโชคเนาะว่าผู้ซ้อมมีใครบ้างอยู่นู่น
ครับผม ก็มีเยอะครับ มีไพโรจน์น้อยแสนเชียงน้อย แล้วก็หลายคนครับ
ครับ เก็บตัวรวมๆเลยกี่วัน
ประมาณสิบกว่าวันครับ
นะก็ซ้อมมาก่อนหน้านี้ก็มาเร่งสิบกว่าวันวันนี้เจอกับ
ครับผม ครับผม แลมบองครับ
เคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับผม
ได้ดูเทปดูฟอร์มมาก่อนไหม
ดูครับผม
ก็แน่นอนนะรู้จักกันอย่างดีเป็นไงบ้างเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ครับ ครับผม ก็จะมีลูกต่อยหมัดเตะขา
นะลูกบูลูกมั่วอย่างนี้เราวางเกมวางแผนไงดี
ลูก ครับผม ครับผม
ฝีมือเข่า
ก็เข่าครับ
อ่ะก็ดักเอาเนาะ
วางแค่หมัดกับเตะขาแค่นั้น
นะ เออล่าสุดเราแพ้ใครมานะ
ก็ชนะครับเพชรเอกเพชรเอกชัยครับ
เออชนะใครมานะ ชนะเพชรเอกชัยมาโอ้โหวันนั้นนี่เสียบอยู่เลย
ครับผม
วันนี้อยู่ไหม
อยู่ครับ
แข็งแรงเหมือนเดิม
ครับผม
เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สามสิบสามนะครับ
คนจังหวัด
โคราชครับผม
ไปปล่อยกิโลละ
หกสิบสองครับ
พื้นเพเป็นมวย
มวยเข่าครับ
ถนัดซ้ายหรือขวาครับ
ขวาครับผม
เราสูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบสามครับ
เราชกมวยมากี่ร้อยแล้วพี่
ประมาณ สามสี่ร้อย
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์หน่อยครับ
แล้ว
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์หน่อย
ก็ช่วยเชียร์กันเยอะๆนะครับ วันนี้เต็มที่แน่นอนครับผม
อืม ขอบคุณครับพี่ครับต้นนะครับ
สวัสดีครับผมลำบองสอนิลพัฒน์ครับ
โอ้โหหายจากห้ายกนี่ไปกี่เดือนกี่ปีเกือบถึงปีไหม
สองปีครับ
สองปีเลยไปชกวันมากี่ไฟต์รวมๆแล้ว
ครับ ใช่ หกไฟต์ครับ
เป็นไงผลงาน
ชนะสี่แพ้สอง
ก็ถือว่ายังดี
เดี๋ยวเขา
โบนัสได้กี่รอบ
สามรอบครับ
สามรอบ
ครับ
ได้บ้านยัง
ก็ได้แล้วครับ
เสริมเสริมบ้านเรียบร้อย
<laughs> ใช่ครับผม
แล้วตอนนี้กลับมาชกห้ายก
ครับผม
รับใช้ต้นสังกัดต่อเจอใครวันนี้
ใช่ เจอสุรชัยครับ
เป็นไงเคยเจอพี่เขามาก่อนไหม
ยังไม่เคยครับ
ก็เคยเคยอยู่ด้วยกันใช่ไหมอ่า
เจ็บเจ็บเจ็บ ยังยังไม่ครับ
ไม่เคยใช่ไหมตอนอยู่สมัยไม่เคย
ครับผม ใช่
แล้วพี่เขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
มวยเข่าครับ
อ่าแน่นอนวางเกมวางแผนไงดีเจอเข่าแทงแหลมแบบนี้
ก็ แรกเลยครับเจอหมัดแล้วก็นี่
เราก็พร้อมบวกเลยนะแล้วเราซ้อมอยู่ที่ไหนตอนนี้
ใช่ ตอนนี้ซ้อมอยู่วิไลพละเชียงใหม่ครับ
โอ้มาซ้อมมีใครบ้าง
ก็มีทีนในก็มีเพชรปีชามีหลายตัว
ครับรวมๆกี่วันไฟนี้
ก็เป็นเดือนได้ครับครับผม
เป็นเดือนนะก็มาเคลื่อนไหวห้ายกกันเนาะ
ใช่ครับ
แล้วล่าสุดก็ชนะมา
ใช่ครับ
ความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็ตอนนี้ก็เก้าสิบได้
น้ำหนักนี้ชกเท่าไหร่นะ
ร้อยยี่สิบแปดครับ
เออเป็นไงมาสอบครั้งแรก
มาเกินอยู่จุดสองครับ
โอ้ก็สบายสบาย
ครับ
อ่ะอายุไหร่แล้วครับ
ตอนนี้อายุยี่สิบหกครับ
คนจังหวัด
จังหวัดลำพูนครับ
ไปปล่อยกี่โลครับ
ไปปล่อยมีหกสิบสองแล้ว
พื้นเพเราเป็นมวย
ฝีมือครับ
ถนัดซ้ายหรือขวา
มวยซ้ายครับ
เราสูงร้อย
ร้อยร้อยหกสิบ โอเคครับฝากเชียร์ด้วยนะครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
อืม ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ